สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็น สอง ตัวละครนะครับ เป็นฮิเอะนี่นะครับหนึ่งตัวจากเอ่อยูยูฮาคุโชหรือเปล่านะครับเอออันนี้เหมือนเคยดูแวบๆแต่ดูไม่จบขออภัยด้วยถ้าอาจจะขัดใจใครบางคนนะครับนี่เนาะตัวนี้เป็น Evo นะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้แน่นอนนะครับไม่ได้สุ่มมาได้นะแล้วก็ยังไม่ได้ Evo เองด้วยนะครับแต่ในโหมดใหม่มันมีให้เราเอ่อทำการรีวิวได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวนี้เก่งขนาดไหนนะครับอ่ะ passive ของมันหลังจากที่ Evo แล้วนะครับจะมีสอง passive เป็น Dragon Flame Absorption กับเป็น Empower นะครับ Flame นั่นเองเนาะโดยที่ passive สองตัวนี้ combo กันนั่นเองสำหรับ passive แรกนะครับก็คือตัวละครตัวนี้นะครับถ้าตีกับมอนที่ติดตัว burn นะครับอ่ะที่ติด burn หรือว่าตีติดไฟตัวที่ติดไฟเนี่ยจะทำการนะครับลบการติด burn ออกนะครับและ buff damage ตัวเองเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ ยิ่ง stack ตัวนั้นนะครับอ่าอย่างมอนเนี่ยติดไฟ สิบ stack นะครับตัวละครนี้ก็จะ buff ตัว damage ตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีกนะอ่าหนึ่ง stack เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแปลว่าสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีสักอ่าน่าจะ ยี่สิบ stack นะครับมันก็จะ buff damage ตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจาก base damage ของเอ damage ของมันเนาะ passive ที่สองนะครับก็คือการตีติดไฟนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่มันทำได้นั่นเองเนาะก็คือถ้าตีแสนหนึ่งก็ burn สามหมื่นนะครับถ้าตีหมื่นพันหนึ่งก็ burn สามร้อยอ่ะประมาณนั้นนะครับเป็นเวลาห้าวินาที แต่ถ้าตัวละครตัวนี้นะครับตีตี unit ที่ติดไฟนะครับในระหว่างที่มันมี buff เป็น Dragon Flame Absorption ตัวนี้เนี่ยอันนี้แอบเงื่อนไขแอบใช้ยากไปนิดนึงก็คือ unit ตัวนี้ถ้าอยู่ใน buff Dragon Flame Absorption อ่ะ max ก็คือ buff damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวละครตัวนี้จะตีติด Black Flame นะครับทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวมันเองนะครับก็คือเป็น Black Flame นั่นเองเนาะเออไฟดำมาแล้วนะครับก่อนนี้น่าจะเป็นมีไฟสีฟ้าด้วยหรือเปล่านะเออไฟสีฟ้าของตัวคาเลมนะครับแม่ combo ตัวติด burn นี่น่าจะมันเลยนะเออกลับมาแล้วนะครับอ่าตัวนี้เป็นธาตุคอสเอ่อ Curse นะครับที่จะทำ damage กับบอสเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะอ่าถือว่าดีมาก เรารู้ passive กันแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีมันบ้างนะครับท่าโจมตีท่าแรกเป็นแบบ Circle เอ แบบนี้นะครับพุ่งมาฟันแบบนี้เนาะตีติด burn ขั้นแรก หนึ่งพันเก้าร้อย เพิ่ม damage เพิ่มระยะนะอันนี้คือ stat ที่ buff damage ตัวเองไปแล้วนะครับก็คือไอ้เจ้าไอ้ Dragon Flame Absorption นี่ max แล้วนะเออประมาณนี้นะครับ อ่าขั้นแรก สามพันสองร้อย นะครับอ่ะนี่เนาะขั้นเอ๊ะเมื่อกี้ สามพัน นัดหรือว่าพันนัดอ่ะช่างมันนะครับขั้นที่สองนะครับเอ้ยไม่ถึง สามพัน สิน่าจะพันกว่านะครับขั้นที่สอง สามพันหกร้อย เพิ่ม damage เพิ่มระยะนะครับ up ไปเลยเนาะขั้นที่สามนะครับ ห้าพันสี่ร้อย เพิ่ม damage เพิ่มระยะเหมือนกันเนาะ ขั้นที่สี่เปลี่ยนรูปการโจมตีเป็น Black Dragon Flame นะครับ damage เด้งขึ้นไปจาก หนึ่งหมื่นหกพัน เป็น สี่หมื่นแปดพัน อันนี้คือ stat แบบ damage คูณ สองจุดแปด นะครับอันนี้คือเวอร์มากนะมี buff จากด่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตีนะครับจาก สองจุดหก เป็น หกจุดหนึ่ง ระยะ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นแบบโครเนวีนะครับนี่แบบนี้นะจะเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็ตีลงมานะครับเออเป็น เอ่อมังกร มังกรมืดนะครับเออลืมชื่อไปแล้วมันมีชื่อเบียวๆของมันอยู่นะครับเออโคตรเท่นะชื่อมันเนี่ย อ่าต่อมานะครับ damage ไอ up นะครับ เก้าพันสองร้อย นะครับเพิ่ม damage เพิ่มระยะเหมือนเดิมเนาะปึ๊บ up ไปเลยนะครับขั้นที่หกนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะเพิ่ม damage เพิ่มระยะนะแล้วก็ขั้นที่เจ็ดนะครับอ่า หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ damage เพิ่ม damage เพิ่มระยะเพิ่ม speed ด้วยนะครับก็คือตีช้าลงเนาะจาก หกจุดหนึ่ง วิเป็น สิบจุดห้า วินี่นะครับนี่แล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มเป็น สี่สิบห้า เนาะปึ๊บ up ไปเลยตัวละครตัวนี้จะตี Full เอ โอ อี นั่นเองนะครับโดยที่ Hit Attack เดี๋ยวดูกันนะว่ากี่ฮิตนะ ปึ๊บอ่ะมีอันนี้ติดมาเฉยเลยโทษทีนะครับ โอเคปึ๊บอ่ะเดี๋ยวดูกันก่อนนะว่ากี่ฮิต โอเคฮิตเดียวนะครับตัวละครตัวนี้ตีฮิตเดียวนี่เองเนาะแม่เสียดายนะครับ Full เอ โอ อี ทั้งทีน่าจะตีหลายฮิตหน่อยเนาะ อ่ะประมาณนี้เลยนี่ก็จะเป็นฮิเอะนะครับจากเอ่อยูยูฮาคุโชหรือเปล่านะครับเออนี่เลยนะครับตีติด Black Flame ได้ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่คือเยอะมากนะครับ แอบเสียดายนิดนึงที่ตัวมัน cap สีนะตัวนี้ cap สีนะครับหาได้จากการสุ่มตู้ summer นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เลยเนาะ ใครกำลังเป็นปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละสองบาทถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทกันด้วยนะครับ มาต่อกันที่ตัวที่สองนะครับตอนแรกว่าจะรีวิวตัวอื่นแล้วแต่ว่าไหนๆมันตัว cap สี่เหมือนกันก็รีวิวตัว cap สี่ก่อนละกันนะครับที่วางได้สี่ตัวละครเนาะสำหรับตัวเวเทอร์เนี่ยหลังจาก Evo แล้วจะมี passive ไอ Snail อันที่สองนี้ขึ้นมานะครับถ้าอ่านชื่อ passive ผิดขออภัยเนาะสำหรับ passive แรกที่ยังไม่ Evo แล้วมีเลยก็คือ The Weather ตัวนี้นะครับเมื่อ unit ตัวนี้โจมตีจะทำการ spawn นะครับ Thunder Cloud นะครับก็คือเอ่อเหมือนเมฆสายฟ้านะครับก็คือพายุฝนนั่นแหละอยู่บนพื้นนะครับเขาบอกเขาใช้คำว่าอยู่บนพื้นนะแต่อันนี้เรามองไม่ออกนะครับเออเป็นเวลาสิบวินาทีเมื่อ unit เอ่อเมื่อมอนนะครับเมื่อเรียกมอนแล้วกันนะครับเออมอนเดินผ่านจุดนี้นะครับจะทำให้ติด burn อ่าเป็น damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ unit ตัวนี้เป็นเวลาหกวินาทีนั่นเองนะครับเออก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับแถม slow ได้อีกนะอ่ะนี่ passive ที่สองนะครับมันจะทำการตีแล้วทำเปลี่ยนร่างนะครับเปลี่ยนร่างมอนนะแต่อันนี้เหมือนเราเหมือนยัง bug bug อยู่งงเหมือนกันนะครับตอนแรกก็เปลี่ยนร่างให้อีกอีกทีนึงไม่เปลี่ยนแล้วนะครับเออเนาะอ่าเขาเขาบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับตัวละครที่ไม่ใช่บอสนะมอนที่ไม่ใช่บอสนะครับจะทำการเปลี่ยนร่างเป็นหอยทากแล้วก็ slow มันเป็นเวลา อ่าสามสิบวินาทีนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเดินช้าลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับเฉพาะมอนนะเออไอตัว slow เนี่ยไม่แน่ใจว่า slow บอสได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะลองดูในนี้กันเนาะแล้วก็ unit ตัวนี้นะครับเมื่อทำการโจมตีจะทำการตีติด bubble นั่นเองนะครับถามว่า bubble ทำอะไรได้นะครับมันก็จะมีบอกตัวนี้นะอ่า the next attack hitting the enemy deal damage เอ่อทำ damage สูงสุดเอ่อเพิ่มขึ้นไม่ใช่สูงสุดสิเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนั่นเองนะครับก็เหมือน debuff เป็น debuff คล้ายๆกับอลูขาดนะครับแต่ว่ามันไม่ทับกันนะถ้าเทียบกับ All Star ก็คล้ายๆกับตัวติด mark อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของ bubble นะครับ วงการโจมตีขั้นแรกอยู่เป็นไล เอล อี นะครับ ค่าวางอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ แปดร้อย นะฮะ หลังจาก อี โว อาจจะแพงกว่านี้ก็ได้ อันนี้มันเป็นขั้นที่ยังไม่ อี โว นะ เออ แปดร้อย นะครับ เออ เป็นตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับไอ้ Crazy Kissy อะไรอย่างที่จาก เอ่อ Guilty Gear นะครับ อันนั้น combo กันได้ด้วยนะ อ่ะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปแบบการโจมตีกันบ้างนะครับ อ่า แบบไล เอล อี ในขั้นแรกนะ อ่า ก็จะเป็นยิงพายุออกไปแบบนี้นะครับ เหมือนจะวางเมฆฝน แต่ว่าก็ดูไม่เห็นนะครับ เออ อ่ะ ขั้นแรก หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่ะ อัพไปเลยเนาะ เพิ่ม damage เพิ่มระยะ อันนี้ stat godly อย่างที่บอกไป อาจจะคลาดเคลื่อนได้ตามที่ stat ที่เรามีนะครับ แล้วก็ buff damage นี้เป็น เป็น buff ของด่านด้วย อาจจะดูแบบ เอ้ย เวอร์เวอร์ไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ damage เยอะขนาดนั้นนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะ เออ นี่เห็นไหม มันเป็นตัว support ซะมากกว่านะ จากที่ดูนะครับ ขออนุญาตแวะมา อีโว แป๊บหนึ่งนะครับ เออ นี่นะ ขั้นที่สองนะครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะเหมือนเดิมเลยนะครับ รูปแบบการโจมตีไม่เปลี่ยนเนาะ ขั้นที่สามก็เช่นเดียวกันนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ ขั้นที่สี่นะครับ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วเป็น Tornado Toss นะครับ เออ นี่ เจ็ด วินาทีนะครับ อ่า damage เพิ่ม damage เพิ่มระยะเนาะ แล้วก็ตีช้าลงด้วยนะครับ นี่ก็จะกลายเป็นโคลน เอ วี แบบนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนจะตีหลายฮิตหรือเปล่านะครับ เออ เดี๋ยวลองดูกันนะ ปึ๊บ โอเค ตีหลายฮิตแน่นอนนะครับ ทรงนี้ ก็ เอ่อ ดีตรงที่เราสามารถ slow กับมอนที่ยังไม่เข้ามาระยะได้นะ อ่ะ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับ เออ โอ้ย ดีมาก damage โอเคอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ ขั้นที่หกนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย นะ เพิ่ม damage เพิ่มระยะนะครับ ขั้นที่เจ็ดก็เช่นเดียวกันเนาะ เก้าพันสี่ร้อย เพิ่ม damage เพิ่มระยะนะ อ่ะ ขั้นที่เจ็ดก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะ อ่ะ damage เพิ่ม damage เพิ่มระยะเหมือนเดิมนะครับ เออ มันก็วนๆอยู่แค่นั้นเนาะ ขั้นสุดท้ายนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน หรือว่าขั้นแปดนั่นเองนะครับ เปลี่ยนรูปแบบดีเป็น อ่า อะไรวะเนี่ย อ่ะ ช่างมันไปนะครับ อะไรบิสเนี่ยแหละ อ่ะ เออ นี่เลยนะครับ damage กลายเป็น เก้าหมื่นสองพัน นะครับ ตี หกจุดหนึ่ง นะครับ ระยะ สี่สิบห้า เนาะ อันนี้มี buff จากด่านคูณ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เออ คูณ สองจุดหก ตัวนี้ ถ้าลดลงไปก็จะเหลือประมาณ สามหมื่น นิดๆนะครับ เออ สองหมื่น กว่าสิ เออ สองหมื่น กว่า หมื่นกว่านะครับ เปลี่ยนอัพไปเลยแล้วกันนะครับ อ่า รูปแบบการโจมตีเป็นโคลนแบบกว้างกว่าเดิมนะครับ วงการโจมตีคล้ายๆกับ เอ่อ Dark Mage หรือเปล่านะ เออ จากเมจายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค <laughs> เหมือนจะตีหลายฮิตแต่ โอเค หลาย หลาย หลายฮิต อ่า หลายฮิตก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะสำหรับตัว support นะครับ cap สี่นะ อย่างที่บอกไปนะครับ อ่ะ สำหรับตัวละครเวเทอร์ อ่ะ นี่เลย อันนี้ก็คือเป็น stat ที่ไม่ buff damage นะครับ สามหมื่นห้าพัน เนาะ ราคารวมแล้วนะครับ มีบอกไหมเอ่ย เหมือนจะมีบอกอยู่นะ เออ เดี๋ยว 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 ช่างมันไปนะครับ ราคารวมนี่เลย เอาตัวนี้ไปคูณสี่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็เป็นตัว support ที่น่าจะต้องเล่น combo น่าจะคุ้มกว่านะครับ ตีติดทั้ง bubble แล้วก็ slow เลยเนาะ อันนี้หาได้จาก banner อ่ะ อีเวนต์ summer นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ของ อี โว อ่ะ มันจะมีรูปขึ้นบอก แต่ว่าเดี๋ยวบอกแล้วกันนะครับ ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ สอง ตัวละครที่เป็น cap สี่ใน patch นี้นะครับ ตัวละครอื่นเหมือนจะ cap หนึ่ง cap สามหมดเลยเนาะ ยัง อ่า แล้วก็มีวูคองที่ cap สี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะขอบคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ อ่าถ้าเอ่อพูดชื่ออะไรผิดไปขออภัยด้วยนะครับอืม